สร้าง Sticker Line ด้วย Microsoft Copilot AI ท่านใดสนใจติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ Copilot มีการเปลี่ยนแปลงหน้าจอหรือหน้าตาของการแสดงผลอีกแล้ว จะน่าสนใจขนาดไหนนั้น ติดตามกันเลยครับ Microsoft Copilot คู่หู AI ของคุณครูทั่วจักรวาล episode ที่ 5 มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูที่สนใจจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาการใช้งาน AI ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาที่เว็บไซต์ Microsoft Copilot มาดูอะไรดีๆ มาดูอะไรเจ๋งๆ แล้วก็พบว่าตอนนี้หน้าจอหรือหน้าตาของ Copilot นั้นเปลี่ยนไปนะครับ มีการเปลี่ยนไป มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และจะไปเรียนรู้เทคนิคในการสร้าง Sticker Line ง่ายๆ สามารถต่อยอดได้เยอะแยะมากมายนะครับ จะไปใส่ในไลน์จะไปใส่ในเอกสารประกอบการสอน สไลด์การสอนและอื่นๆ หรือแม้กระทั่งการตกแต่งห้องเรียนเนี่ย ก็ใช้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผม แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นอยากจะบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์สักเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกของ Copilot นะครับ แต่เป็นคลิปที่ 5 แล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่คลิปที่ 1 2 3 4 เนี่ย แนะนำให้ย้อนกลับไปชมกันก่อน เพื่อความรู้ความเข้าใจที่ต่อเนื่องและใช้งานได้อย่างดีที่สุดนะครับ ไปที่ไหนนะครับก็ไปที่ YouTube ของ Teachdent Share นะครับ แล้วมาที่ Playlist นะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาสักหน่อยนึงนะครับ ก็จะเจอกับ Playlist ที่ชื่อว่า Copilot AI สุดยอด AI สำหรับคุณครูนะครับ ตรงนี้ก็มี 4 คลิป รวมคลิปนี้ก็เป็น 5 คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ถ้าใดสนใจก็สามารถที่จะย้อนกลับไปชมได้ ตั้งแต่การสมัครใช้งานแบบฟรีๆเลย แล้วก็รวมถึงสิ่งสำคัญจำเป็นพร้อมต่างๆนะครับ ก่อนที่จะมาถึงคลิปนี้อย่าลืมย้อนกลับไปชมกันด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปที่ Microsoft Copilot กันเลยดีกว่าครับ
A few moments later.
ง่ายที่สุดเลยนะครับ ทุกท่านก็มาตั้งต้นที่ Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Microsoft Copilot ในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะกดที่ลิงก์แรกเลยนะครับ กดเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านดู 4 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องโต๊ะกระจายนะครับ เพราะตอนนี้ผมเองเข้ามาเนี่ย ผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย หน้าตามันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ จากเดิมหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ลงชื่อเข้าใช้ก่อน เพราะการลงชื่อเข้าใช้ นั่นหมายถึงมันจะเก็บประวัติของการใช้งานเราไว้นะครับ เราสามารถเปิดกลับมาดูย้อนหลัง เปิดกลับมาทบทวน เปิดกลับมาแก้ไขได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ หลังจากนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราใส่ชื่อเล็กน้อยนะครับ เหมือนเป็นการบอกว่าเฮ้ยคุณคือใครนะครับ ซึ่งจะใส่ชื่อเล่นเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็เลือกภาษานะครับ หรือก็มีข้อมูลอื่นๆที่ระบบของ Copilot เนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ที่ไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวนะ เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ หลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมุมบนขวาจากเดิมนะครับ ที่มันเคยเป็นปุ่มที่เขียนว่าลงชื่อเข้าใช้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นวงกลมแล้วเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวแรกของชื่อนะครับในอีเมลของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ผมได้มีการพิมพ์พร้อมลงไปแล้วว่าเธอสร้างภาพได้ไหมนะครับ ระบบ AI ใน Copilot เนี่ยก็ตอบว่าฉันสามารถสร้างภาพให้คุณได้ เพียงบอกฉันหน่อยว่าต้องการภาพแบบไหนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ผมจะขออนุญาตพูดคุยทักทายอีกเล็กน้อยนะครับ เธอเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไร หน้าตาไม่เหมือนเดิม โอเคนะครับ ลองดูว่ามันจะตอบยังไงนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอ แต่ถึงจะเปลี่ยนไปอย่างไร ฉันก็ยังคงเป็นเพื่อนที่คุยอยากช่วยเหลือคุณเสมอนะครับ เธอเปลี่ยนอะไรบ้าง นอกจากหน้า จอ หรือหน้าตา บอกฉันหน่อย ลองมาดูนะครับ ฉันอัปเกรดทั้งในด้านความสามารถและความฉลาดเชิงภาษานะครับ เหมือนเป็นรุ่นใหม่ของสมาร์ทโฟนที่เร็วขึ้นและฉลาดขึ้น ฉันเรียนรู้จากการสนทนากับคุณและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพียงเพื่อจะเป็นเพื่อนคุยที่ดีสำหรับคุณ ลองทดสอบกันเลยไหม มีอะไรอยากให้ฉันช่วย หรือคุยเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษบ้าง บอกฉันหน่อยว่าเธออัปเกรดอะไรแบบละเอียดแบบสั้นๆ 10 ข้อลองดูนะครับ มันจะบอกไงนะครับ ผมต้องการรู้สักนิดหนึ่งนะครับโอเค อันนี้คือ 10 ข้อที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ความสามารถในการประมวลผล ความเข้าใจภาษาการตอบสนอง สามารถเข้าใจบริบทการสนทนานี้นะปุ๊บ สามารถตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนได้ ใช้เครื่องมือสร้างภาพตามที่คุณต้องการ อัปเกรดทักษะในการเขียนโปรแกรมและ coding การสนทนาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น การเรียนรู้จากการสนทนาในอดีตเพื่อปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดนะครับ จากที่ผมสังเกตดูเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเปิดใช้งานผ่านMozilla Firefox นะครับ แต่เมื่อย้อนกลับไปใน 4 คลิปที่แล้วกับคลิปปัจจุบันนี้ เห็นเลยว่าระบบเนี่ยมีการอัปเกรดและดีขึ้นมากจริงๆนะครับ ทีนี้เราลองไปให้เจ้าตัว Copilot เนี่ยสร้างรูปภาพให้ดีกว่าจะเป็นยังไงบ้าง และแตกต่างจาก Microsoft Designer ยังไงไปพิสูจน์กันเลยครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ผมขออนุญาตสร้างรูปภาพที่ยังไม่อิงกับ Sticker Line นะครับ แล้วเป็น prompt ภาษาไทยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สร้างรูปภาพแมวน่ารักน่ารักวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับลองมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็พิมพ์นี่เลย มันก็จะทำการ ประมวลผลนะครับ แล้วก็เป็นกราฟิกที่เป็นในลักษณะของ AI แบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เลยออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราลองใส่เป็นแบบในส่วนของ Sticker Line บ้างจะเป็นยังไง ลองมาดู prompt ตามนี้ และทุกท่านสามารถปรับยืดหยุ่น หรือปรับตามความเหมาะสม หรือปรับตามความต้องการได้เลย ผมขออนุญาตนำเสนอเป็นตัวอย่างสัก 3-4 prompt ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ prompt แรกเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อดีหรือเป็นข้อด้อยกันแล้วกันนะครับ จากเดิมถ้าเกิดได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Microsoft Copilot หรือเคยลองมาเนี่ย เวลาที่เราสร้างรูปภาพนะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ prompt ที่ระบุจำนวนหรือไม่เนี่ย มันจะเป็นการสร้างรูปภาพออกมาทั้งหมด 4 รูปด้วยกัน แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามันสร้างออกมาแค่ 1 รูปเท่านั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนไหนนะครับ ทีนี้ผมจะลองพิมพ์ prompt นะครับว่า cat cute cartoon นะครับ comma line sticker set นะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วกด enter 1 ครั้งนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ออกมานะครับ อาจจะมีบางส่วนบางภาพเนี่ยที่มันขาดหายไปนะครับ เวลาเรานำไปใช้เนี่ย เราก็อาจจะนำไปใส่อย่างใน Canva อย่างในPhotoshop หรืออย่างใน PowerPoint ก็ได้ แล้วเลือกเฉพาะรูปภาพที่ใช้ได้นะครับ ตรงกลางตรงนี้นะ ไปต่อยอดทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์ประกอบการสอน ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งห้องเรียน หรือแม้กระทั่งนะครับที่เป็น Sticker Line ก็ได้นะครับ ลองมาดู prompt ต่อไปกันบ้างครับ ทีนี้ผมลองเปลี่ยน prompt นะครับเป็นแมวไทยการ์ตูนนะครับลายสติกเกอร์เซตจำนวน 20 รูปภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแค่ 9 รูปภาพเท่านั้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลองกำหนดจำนวนของรูปภาพดูจะเป็นแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดเป็น 20 รูปภาพเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ครบ 20 หรือเปล่านะครับ หรือจะมีภาพไหนที่ตกขอบไปบ้าง แล้วใช้ได้มากน้อยแค่ไหนมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับอ๋อโอเคนะครับ ก็ไม่ได้ถึง 20 ภาพนะ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สร้างชุดสติกเกอร์แมวไทยจำนวน 20 ภาพให้แล้ว คุณจะได้พบกับภาพเหล่านี้ในไม่ช้านะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะ นะครับ ผมลอง บอกว่า ไม่ได้ครบ 20 ภาพได้แค่ 9 ภาพ และบางภาพขาด หายไปโดยเฉพาะ ภาพ ที่อยู่ติด ขอบซ้ายขวานะครับโอเคผมจะลองบอก ซ้าย หรือขวา ลองดูนะครับว่าระบบ Copilot จะทำอะไรให้เรานะครับ ดูเหมือนว่าข้อผิดพลาดในการขอโทษที่ไม่ไปตามที่คาดหวังถ้าคุณลองอีกครั้งอยากให้คุณอธิบายว่าต้องการแบบไหนโอเคผมจะลองเปลี่ยน prompt ใหม่เป็น prompt ในลักษณะแบบนี้ดูนะครับ ขออนุญาตเป็น prompt สุดท้ายที่เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับผมบอกว่า create ก็คือสร้างนะครับ15 รูปภาพเกี่ยวกับนกฮูกนะครับที่เป็นคุณครูในลักษณะที่เป็นการ์ตูนนะครับแล้วก็บอกว่าเป็น background ที่มีพื้นหลังหรือฉากหลังสีขาวในลักษณะแบบนี้นะครับลองกด enter เลยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าทั้ง3 prompt เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแต่ทุกท่านเห็นไหมครับว่าใน Microsoft Copilot กับ Microsoft Designer เนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนเลยอันนึงก็คือใน Microsoft Copilot เนี่ยไม่สามารถที่จะมีตัวเลือกให้กดนะครับว่าเราต้องการภาพในแนวไหนมันจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Microsoft Designer เนี่ยมันจะมีให้เลือก 3 รูปแบบยังไงลองไปดูใน playlist ของ Microsoft Designer ได้นะครับโอ้ก็ออกมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับสุดท้ายแล้วผมพบว่ามันสร้างสูงสุดได้เพียง 9 รูปภาพเท่านั้นนะครับต่อให้เราจะกำหนด 15 ต่อให้เราจะกำหนด 20 หรือมากกว่านั้นมันก็จะได้ 9 รูปภาพนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบพอใช้ได้อยู่นะครับบางอันแน่นอนว่ามันอาจจะขาดจะตกมุมไปนะครับแต่เราก็สามารถที่จะไป crop ไปเลือกใช้ในส่วนที่มันใช้งานได้นะครับตรงนี้ไปต่อยอดในการสร้าง Sticker Line ได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะมีบางส่วนบางตอนที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังยังไงทุกท่านก็สามารถที่จะไปปรับประยุกต์ใช้หรือท่านใดได้เกิดทำแล้วมี prompt ดีๆเจ๋งๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆหรือคุณครูท่านอื่นๆได้นำไปใช้ประโยชน์ในวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ของตัวเองด้วยและนั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเป็นประโยชน์มากๆนะครับผมท่านใดกำลังพัฒนาเกี่ยวกับการใช้งาน AI นะครับแล้วยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Teachdent Share มี playlist เยอะแยะมากมายนะครับกว่า 10 playlist รวมกันถึง 100 เกือบจะ 120 คลิปวิดีโอแล้วนะครับเกี่ยวกับ AI ยังไงก็สามารถที่จะย้อนกลับมารับชมกันได้ดูไปหยุดไปดูไปทำไปดูไปฝึกไปเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้และ Teachdent Share เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับตามกันต่อคลิปหน้าเลยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเจอกันต่อครับ